ตัดไม้ไผ่ลำเขียวเรียวงามเผาพอหามดัดไม้ให้ตรง จากไม้ป่าเผาถ่านบดเป็นผง สูตรลงปรุงแต่งดินประสิว ดินประสิวดินดำดินประสิว อัดไม้กิ่วเป็นชัดนวลบังไฟ อีสานเหนือเสือสิงถิ่นใต้วัดรวมใจประชาชนร่วมบุญ เสียงดนตรีปีกลองพายักทำนองรำรายสายเอวเสียงพินแคนโดดงของตีระบงทุ่มมงทุ่มมง เสียงบทเพลงหัวร้องลีลาทำนองเซิงบุญเซิงบุญ บุญบังไฟขึ้นฟ้าสนุกลีลาเซิงบุญบังไฟ โอ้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 
ครับผมนี่คือโปรแกรมที่ทีมหุ่นยนต์บั้งไฟแสนเขียนขึ้นนะครับ ครับเราจะใช้โปรแกรมนี้เชื่อมต่อบลูทูธนะครับ ซึ่งใช้โมดูลบลูทูธตัวนี้ครับเป็นการเชื่อมต่อกับ แท็บเล็ต Android เอ แปดร้อย ครับ เข้าบอร์ด เจ เอ็กซ์ Mega หนึ่งสองแปด นะครับ อ่าครับ อันนี้เราจะมาลอง Connect ดูนะครับ กดปุ่ม Connect อ่าครับ เราจะเห็นว่าบลูทูธตัวนี้ชื่อว่าบั้งไฟแสนนะครับ ครับ ก็ เมื่อเชื่อมต่อได้แล้วหลอด แอล อี ดี สีฟ้าของโมดูลบลูทูธจะดับนะครับ นี่เราก็สามารถสั่งงานได้นะครับ ถ้าดูจากปุ่มนี้นะครับ อ่าครับ ติด Stop ถอยหลัง Stop เลี้ยวซ้าย Stop เลี้ยวขวา Stop ส่วน On Off ก็จะมีนะครับตามนี้ On Off On Off สังเกตว่าจะเป็นคนละหลอดนะครับ อ่า ครับผม ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับ